ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้า ไกล พระทรงเป็นร่มโพ ร่มไทรศูนย์
ข้าพระพุทธเจ้า นายรัฐศาสตร์ชิดชู รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย พร้อมด้วยข้าราชการและประสงค์นิกรชาวจังหวัดหนองคาย ที่ได้มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณมณฑลพิธีแห่งนี้ เพื่อร่วมกันน้อมถวายราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวโรกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบเอ็ด พรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันเป็นวาระสำคัญยิ่งของปวงชนชาวไทย ปวงข้าพระพุทธเจ้า ต่างได้เห็นเป็นที่ประจักษ์แล้วว่า ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงตั้งมั่นอยู่ในทศพิธราชธรรม มีพระวิริยะอุตสาหะในการทรงงาน เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่พระสงฆ์นิกร ทรงอุทิศพระวรกายและพระราชทรัพย์ พระราชทานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ในพื้นที่ห่างไกลทั่วประเทศ เพื่อดูแลรักษาสุขภาพพลานามัยของประชาชนอย่างทั่วถึง เนื่องในวาระอันเป็นสุภมงคลนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย พระสยามเทวาธิราช และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ตลอดจนพระบารมีแห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตราธิราชเจ้าทุกพระองค์ โปรดได้อภิบาลประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ ปราศจากโรคาพาธ และอุปัทวะอันตรายทั้งปวง พระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ มีพระราชหฤทัยประสงค์สิ่งใดแล้ว ขอจงสำเร็จผลทุกประการ สถิตเป็นมิ่งขวัญของปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ตราบจีรติกาลเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
พระบุญญาเกริกฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน
และขอต้อนรับพี่น้องนักปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพจากทั้งในและนอกอำเภอท่าบ่อที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้โดยมีวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการดังนี้ หนึ่ง เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงก่อตั้งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั่วประเทศ สอง เพื่อเสริมสร้างและสนับสนุนให้ประชาชนมีสุขภาพแข็งแรงด้วยการปั่นจักรยานออกกำลังกาย สาม เพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมของมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ สี่ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ป่วยติดเตียงในเขตอำเภอท่าบ่อ กิจกรรมในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประมาณ สองพัน คน โดยได้รับความอนุเคราะห์และความร่วมมือจากส่วนราชการต่างๆ
สมัครสมาน ถวาย
ท่านประสาทชิดชู รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ดิฉันแพทย์หญิงฤดีมนสกุลภูมิ ประธานคณะทำงานฝ่ายกิจกรรม พร้อมด้วยคณะกรรมการทุกท่าน รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ท่านประธานได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี และขอขอบพระคุณท่านณโอกาสนี้ค่ะ โดยที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อนั้น เป็นหนึ่งในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ยี่สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศ ที่จัดตั้งขึ้นในพื้นที่ห่างไกล ด้วยความจงรักภักดีของปวงชนชาวไทย ต่อองค์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อทำหน้าที่แทนพระองค์ในส่วนของการดูแลประชาชนผู้ยากไร้ด้านการเจ็บป่วย ซึ่งเป็นที่ทราบแล้วว่าโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อและคณะเจ้าหน้าที่ทุกคนได้ตั้งปณิธานและร่วมใจกันปฏิบัติภารกิจนี้อย่างเต็มที่ ทั้งยังมีการพัฒนาขีดความสามารถศักยภาพทางการรักษาจนมีชื่อเสียงไปทั่วประเทศ โครงการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาทรงพระชนมายุ เจ็ดสิบเอ็ด พรรษา อำเภอท่าบ่อ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสาขาท่าบ่อ ร่วมกับส่วนราชการ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคประชาชนในอำเภอท่าบ่อ ร่วมกันจัดทำโครงการเฉลิมพระเกียรติในวันนี้ค่ะ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่มีต่อประชาชนและผู้ยากไร้ในชนบท เป็นการส่งเสริมให้ประชาชนได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว จึงขอเรียนเชิญท่านประธานได้กรุณากล่าวเปิดโครงการ ปั่นรวมใจเทิดไท้องค์ราชาเฉลิมพระเกียรติ พระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ มหิสภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมราชบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในลำดับต่อไปค่ะ
ทราบว่าโครงการนี้เกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนราชการ รวมทั้งภาคเอกชนภาคประชาชน ยิ่งรู้สึกปลาบปลื้มปิติ เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยอย่างหาที่สุดไม่ได้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดโครงการปั่นรวมใจเทิดไท้องค์ราชาเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พร้อมทั้งขออวยพรให้กิจกรรมในวันนี้สำเร็จตามเจตนารมณ์ทุกประการครับ ขอบคุณครับ
บังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้า ไกล พระทรงเป็นร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามประการเคียงขัตติยไทย บุญไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเทิดไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สาธุ ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้า ไกล พระทรงเป็นร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามประการเคียงขัตติยไทย บุญไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเทิดไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สาธุ